สวัสดีค่ะ และวันนี้มาพบกันเช่นเคยนะคะกับ Master Certified Used Car สาขาอุบลราชธานีนะคะอ่ะแล้ววันนี้นะคะเรามีรถมานำเสนอนะคะ ซึ่งเป็นรถไซส์ L นะคะอ่ารุ่นนี้เป็นรุ่นที่ลูกค้าสอบถามกันเข้ามาเยอะมากๆเลยนะคะอ่าเป็นคันนี้เลยค่ะนะคะ ก็จะเป็น Toyota Camry นะคะ สองจุดศูนย์ G นะคะอ่า New นะคะก็คือเป็นตัวใหม่เป็นโฉมใหม่นะคะ คันนี้จะเป็น ปี สองพันสิบแปด นะคะ ความแตกต่างจากรุ่นเดิมนะคะ ถ้าเป็นรุ่นนี้นะคะ กระจังหน้าเขาจะเป็นสีเทานะคะ ก็จะมีความกว้าง ความกว้างมากกว่ารุ่นเดิมนะคะ แล้วก็ จะยาวกว่ารุ่นเดิมนิดหน่อยแค่นั้นเองนะคะ แต่ว่าช่วงล่างก็จะต่ำกว่ารุ่นเดิมนะคะ ภายนอกอาจจะ แตกต่างจากรุ่นเดิมนิดหน่อยเท่านั้นเองนะคะ คันนี้น่าซื้อน่าใช้ยังไงตั้งของเราจะอยู่ที่ หนึ่งล้านสองหมื่น บาทนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวท้ายท้ายคลิปเราจะมาแจ้งโปรโมชั่นเฉพาะคลิปนี้นะคะ ในเดือนนี้นะคะ ราคาพิเศษนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูรอบคันกันก่อนว่า คันนี้น่าซื้อน่าใช้ยังไงนะคะ เดี๋ยวราคาพิเศษมาดูท้ายคลิปกันเลยค่ะ ค่ะ เรามาดูรอบคันกันเลยนะคะ คันนี้ได้สีขาวมุกนะคะ โฉมนี้นะคะ ทาง Toyota ก็จะได้ออกแบบมาแบบให้ทรงสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะคะ คันนี้นะคะ บอกเลยว่ารถเดิมมากๆนะคะ ท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถ ติดต่อสอบถามได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะพาดูรอบคันกันก่อนนะคะ อ่า เรามาดูภายในกันเลยนะคะอ่า คันนี้นะคะ อ่าเป็นภายในสีดำนะคะ แล้วจะคาดด้วย สีน้ำตาลนะคะ เป็นทรงสปอร์ตมากนะคะอ่ากว้างขวางนะคะ รุ่นนี้ เป็น อ่าปรับไฟฟ้าทั้งสองที่นั่งนะคะ ที่นั่งคู่หน้านะคะ ซึ่งรุ่นนี้ก็มีการปรับอ่าก็คือพวงมาลัยเป็นมัลติฟังก์ชันนะคะ ทั้งหมดแล้วนะคะอ่า คันนี้ไมล์จะอยู่ที่แสนสองนะคะอ่ารถทุกคันของเราผ่านมาตรฐาน การตรวจสอบมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ลูกค้าที่ซื้อไปนะคะ ก็พร้อมใช้งานต่อได้เลยนะคะ บอกเลยคันนี้นะคะ สวยมากๆนะคะ สภาพการใช้งานนี่ถือว่าอ่าใช้ดูแลรักษามากๆเลย เดี๋ยวเราจะพาไปดูเบาะด้านหลังกันนะคะ
อ่าที่นั่งด้านหลังนะคะ กว้างขวางมากๆเลยนะคะ อ่าท่านใดที่สนใจรุ่นนี้นะคะ สามารถติดต่อเข้ามาสอบถามได้เลยนะคะ เอกสารไม่ยุ่งยากนะคะอ่าเอกสารครบวันเดียวรู้ผลได้เลยนะคะ จัดได้เต็มค่ะฟรีดาวน์ผ่อนสูงสุดอยู่ที่ แปดสิบสี่ งวดได้เลยค่ะ อ่าค่ะ และรุ่นนี้นะคะก็จะมี ที่วางนะคะอ่า อ่าใส่ ถ้วยกาแฟได้ และตรงนี้เราสามารถเปิดเข้าไป กระโปรงหลังได้เลยนะคะอ่า ตรงนี้นะคะ มีช่องเพื่อที่จะหยิบของด้านหลังได้สบายเลยค่ะ ถือว่ารุ่นนี้ตอบโจทย์มากๆเลยนะคะ ลูกค้า มาดูด้านท้ายนะคะ ตรงนี้เราก็จะมี ล้ออะไหล่นะคะ เครื่องมือครบนะคะ ยังไม่ได้ใช้งานเลยนะคะ ถือว่ายังใหม่มากๆเลยนะคะ
ค่ะ หลังจากที่เราดูรอบคันนะคะ คันนี้ไปแล้วนะคะอ่าน่าซื้อมากๆเลย เพราะว่าคันนี้นะคะ เป็นปี สองพันสิบแปด แต่ว่าเป็นการดูแลรักษารถที่ ดูแลรักษารถดีมากๆเลยอะมาถึงราคาสุดพิเศษของเราวันนี้นะคะ ในคลิปนี้นะคะ จากราคาเดิม หนึ่งล้านสองหมื่น บาท วันนี้เราเปิดราคาอยู่ที่ เก้าแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ ลูกค้าราคาว้าวมากๆเลยนะคะ ได้รถพรีเมียมนะคะ รถทรงสปอร์ตคันนี้ไปใช้งานนะคะอ่ะใครที่ดูคลิปนี้แล้วก็สามารถติดต่อเข้ามาที่เบอร์นี้ได้เลยนะคะอ่ะและสำหรับคลิปนี้เราก็ต้องจากกันไปแล้วนะคะ คลิปหน้าจะเป็นรุ่นไหนนะคะ รบกวนติดตามด้วยนะคะ แล้วเราจะมีโปรโมชั่นเด็ดๆมาฝากเหมือนคันนี้เช่นเคยนะคะอ่ะจากกันไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ